สวัสดีครับ ผมชื่อมิกนะครับ จากช่อง DTCH นะครับกับเกม One Punch Man The Strongest Server Japan ครับ กับเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งสามเจ็ด นะครับ เราก็มาดูการอัปเดตพลังกันเลยนะครับ ครับอันดับ top ยี่สิบ นะครับ ก็พลังอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ครับ ก็ top เซิร์ฟอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ก็เขาเกือบเกือบ ห้าแสนแล้วพลังต่างอยู่เกือบ สองแสน นะครับ ก็ตัวละครสุดแข็งครับ อันนี้ก็ตกอันดับมาที่ ยี่สิบสอง ครับ พลังก็อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ กิวครับก็อยู่อันดับที่สองนะครับ ส่วนตัวละครในการจัดด่านก็ขึ้นอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็ส่วนใหญ่จะขึ้นแค่ damage นะครับ ก็พวกตัว buff ตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ขึ้นมากครับ พยายามอัพไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนการจัดทีมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังรอ Golden Ball เหมือนเดิมนะครับ <laughs> แล้วก็มาที่ลาประลองนะครับ ก็ยังสถิติเหมือนเดิมคือแพ้บ้างชนะบ้างเหมือนเดิม แต่ว่าด้วย speed เขาที่มากกว่า แล้วก็ตัวถึกที่เขามากกว่า ผมสามารถปิด damage ได้ในรอบเดียวนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ไฮไลท์ของวันนี้เลยคือการเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แล้วก็แพ้ไปโดยที่พลังต่างเกิดประมาณ สองหมื่น นะครับ เราต้องมาดู speed ของฝั่งเราหรือเขาที่เปิดก่อนนะ อ๋อเป็นฝั่งฮีโร่นะ คือด้วยที่สายเขาเรียกว่าสาย สีเหลืองอะ่ะมันเราแพ้ไปที่สุดเนาะก็ เราทำอะไรไม่ได้แล้วก็ด้วย damage ที่เขาเปิดก่อนมากกว่าผมเนี่ยก็ทำให้เราแพ้โดยไปอัธยาศัยเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าเป็น moment ที่แบบว่าเออติดติดรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้นะแล้วก็แสดงความยินดีกับคนที่ได้ top หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียกว่ามามืดจริงๆเลยเนาะ แล้วก็มาที่ศูนย์วิจัยครับ ใช่ไหมฝึกฝนนี่ ก็ประมาณนี้เนาะ เรามาที่ด่านผจญภัยครับสำรวจดิ <laughs> ก็ จบด่านที่ สิบสองแล้วเนาะ ครับก็ประมาณนี้ แล้วก็ ของดอนนะหรือกระเป๋าเนี่ยก็ รอเวลหกสิบเนาะแล้วก็ดันได้เนาะตั๋วก็อยู่ที่ อ่า ห้าสิบเก้าใบเนาะก็คือว่าตั๋วเนี่ยมันพอกับเซิร์ฟเวอร์เอเชียเลยเนาะ ครับส่วนก็ ไต่ละมาเนี่ยแล้วก็มาที่ทักษะนะครับ
趣味でヒーローを。
ทักษะครับก็อยู่ประมาณนี้เนาะพรุ่งนี้น่าจะอัพขั้นเจ็ดได้เนาะ แล้วก็อ่า story นะครับก็ อีกเยอะมากเลย เอามาที่ House นะครับ ครับก็มาเรื่องดาวหน่อยเนาะ ก็อืม ยังไงดีก็ไม่ได้อัพอะไรเพิ่มมากเท่าไหร่เนาะ ประมาณนี้เนาะ ถูกต้องนะ โอ้ ครับแล้วก็สู่ช่วงสุดท้ายพอดีนะก็คือการตีคนนะครับ ก็เราจะ test อยู่ประมาณ สองสาม คนเนาะ ลามาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นครับมาดูกันเลย ครับเปิดด้วยที่มูเมงฝั่งเราก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยปูซิลแฟงครับ ชึบ ปูแฟงก็มาครับสับเลยครับอยู่ที่ เจ็ด หนึ่งล้านครับ <laughs> จะบอกเจ็ดแสนละโอเค มาก็มาคนนี้ครับพลังอยู่ที่สามแสนสี่หมื่นนะครับ เปิดด้วยสปีดฝั่งเราก่อนครับเราใช้คอปากุซันนะ เราก็ปูครับสับไปที่เก้าแสนแปดหมื่นครับ เหลือปูฝั่งเขาตัวเดียวครับ ชิป โอเคเราโอกาสชนะอยู่นะ ทางทอมัสเตอร์ครับตัดไปครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นครับ เรียบร้อยนะครับ มาอีกคนนึงครับ โอเค มาที่โซนิกฝั่งเราเปิดก่อนนะครับเอ้ยไม่ใช่โซนิก <laughs> มูเมงไรเดอร์เนาะแล้วก็มาที่เอ่อปูเซียแฟงครับสับที่เก้าแสนสามหมื่นครับเหลือปู่ฝั่งเขาครับ โอ้สิบเอ็ดล้าน ไม่มีสิบเอ็ดล้านนะ ทางท็อปเจาะไม่เข้านะครับ เรียบร้อย ไม่ <laughs> ครับส่วนเรื่องในการอัปเดตของเซิร์ฟเวอร์หนึ่งสามเจ็ดกับเกม One Punch Man The Strongest Server Japan นะก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับกิจกรรมก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากเท่าไหร่เนาะแล้วก็มาดูของรางวัลอันนี้ก่อนนะ โอเควันนี้เรียกอะไรได้มั่ง เอาเอาเสกก่อนดีกว่า ชึบชึบชึบ โอ้เราก็ได้เศษม่วงมาเนาะในการสุ่มอุปกรณ์เนาะ โอเคเป็นแผ่นเนาะ อันนี้ได้ เป็นป้องกันโอ้ เกลือไปครับก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับกับเกมก็พูดไปแล้วรอบนึงวะโอเคครับการอัปเดตวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ก็ป่องม่วงก็ดองอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ครับก็รอเลเวลอยู่ที่เอ่อห้าสิบแปดครับตอนนี้เพชรก็ดองตอนนี้จังหวะนี้ดองเอายาวๆครับแต่ตอนแรกที่ผมจะใช้เพชรซื้อ stamina ซะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ซื้อนะครับตอนนี้ดองอย่างเดียวครับเพราะว่าพลังเราก็ไม่ได้ผมกะว่าไม่ได้เล่นจะอ่า top เซิร์ฟอะไรอยู่แล้วนะคือแบบ top ยี่สิบนี่ก็รู้มากเลยครับเอาจริงๆ พลังขนาดนี้นะคือแบบถ้าเรา active ในการเล่นทุกวันเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้อง top หนึ่งนะผมกะว่าอยู่เกือบเขาเรียกว่าติดหางเขาไปเรื่อยๆนะเอาจริงๆคือ top ยี่สิบนี่ก็สุดยอดนะสำหรับผมเนี่ยคือแบบว่า ก็คือด้วยเกมมันเซิร์ฟเวอร์นี้มันเล่นง่ายมากเลยนะครับก็คือแบบพยายามไปเรื่อยๆครับ ส่วนการดองเนี่ยผมก็ดองไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับกับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับใครอยากจะเข้ากลุ่มพูดคุยอะไรกันก็สามารถเข้าได้ทั้งลิงก์ข้างล่างที่ผมทิ้งไว้แล้วก็ในเรื่องของการเติมครับผมก็ได้อ่าทิ้งลิงก์พี่กันเติมเรียบร้อยครับก็สามารถทักไปพูดคุยว่าเออผมจะเติมเกม One Punch Man The Strongest Server Japan นะครับก็มีค่าธรรมเนียมหักอะไรนะครับแล้วก็เกมก็อัปเดตทุกวันศุกร์นะครับเวลาตีสี่นะครับก็ใครอยากจะเล่นเซิร์ฟใหม่ก็ไปรอวันศุกร์หน้าได้เลยครับก่อนปีใหม่นะครับก็ใกล้ปีก็ใกล้จะปีใหม่นะครับก็ใครที่เดินทางไปไหนอย่างไรก็ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองแล้วก็เดินทางมาไปนะครับก็อย่าลืมครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับก็บอกทั้งคนดูแล้วก็ตัวผมนะครับ <laughs> ครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับอย่าลืมครับคอมเมนต์อย่างสุภาพครับบ๊ายบายครับ